เออ สั่งที่เพิ่นมาหมดแหละ
มาแล้วก็สิซื้อมาเนาะ
มีปอกอีกบ่
โค้งแล้ว
บ่ไร บ่ไร
อะไรเอ้ย สแตมห้อง
ล็อก ล็อกตัวนี้
ฮะ
ล็อกตัวนี้ สองปอง
ล็อกไหน
ล็อกตัวนี้
นี่บ่
แม่น สองปอง แล้วก็ยับไป
สองปอง เพิ่นว่าอยู่นี่
โอ้ย
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นไปติด
สองปอง
แป๊บนึง
กับทักทายสำบายดี สำบายดี ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ทางบ้านสาวแต๋วเพิ่นก็ป๊าดโท้ บ่ไล่ขึ้นไปหยังเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไล่ขึ้นเทิงพู้นเนาะ อันนี้ อ๋อ บ่ไล่ขึ้นไปหยังกันนะเนาะ อ้าโท้ ยอมแล้ว ขอดบ่กล้าขึ้นมา สำบายดีเด้อพ่อสร้างเด้อ สิเทสิเฮ็ดนี่บ่บัดนี้ ดุยแล้วมื้อนี้เลยติ อ๋อ เออ เนาะ คือว่าลุยแล้วมื้อนี้เลย ยังเหลือแต่เทบันไดนี่บ่ ทำก่อสร้างนี่นะ ครับ โดย โดย ผู้ทางไอ้เตียว สบายดีเด้อ ทางไอ้เตียวเด้อเนาะ โอ้ย เพิ่นกำลังบอกพ่อแม่พี่น้องเลย บ่าวถาก็สิได้กลับไปทางในก่อน บ่น่ะ แล้วมันหัวบ่ <laughs> บ่แห้งเนาะ ไปยากเนาะ สาวแต๋ววางเพิ่งไง เออ อืม หรือว่าแปลงมันหัว ทางเทิงพุ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เพิ่นยิงกันอยู่ทางเทิงโต๊ะๆ นี่ สาวมันได้เจ้าบ่ขึ้นบ่ โอ้โห อะไรบ่ เธอบ่อะไรเอ้ย โอ้ย โดย สำบายดี ยังตกบ่
ขึ้นชั้นสูงไง ขึ้นหน่อยสิเดิม
ฝึกอีกเนาะ ทำงานชั้นสูง ลองไง หรือว่าทางนี้ก็ ดูบันได หัวบันไดนี่แม่น เทนี่ก็แม่นแล้วบ่ทางก่อสร้างนี่น่ะ อ๋อ กับอันว่า อุดตัวเทิงนั่นก็แม่นเรียบร้อย
เออ
จบงานตัวนี้ติ จบงาน
บ่ได้จบ ยังโบกต่อ
อ๋อ โบกบ่
เฮ็ดโฮงเฮียนก่อน
อ๋อ เฮ็ดโฮงเฮียนก่อนเนาะ โดย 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 โดย
เฮ็ดหลังคาโฮงเฮียนก่อน
อ๋อ เบิ่ง เข้ามาทักทายสำบายดีทางสาวแต๋วก่อน สาวแต๋ว สำบายดีอีกเทื่อเด้อทางสาวแต๋วเด้อ โดยอันเพิ่นเอานั่นขึ้นไป อันอุดบ่อนน่ะ อุดบ่อนมันรั่ว หรือว่าบ่อนนั้นมันเป็นป่องกันน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นไปสิเฮ็ดหลังคา เขาก็โบก โบกไป
ซองเด้อ สาวแต๋วเด้อ ซองบ่อนใดก็บอกเพิ่น
เออ สังกะสีเพิ่นมาหมดแล้ว
มีป่องอีกบ่
หึ บ่ไร บ่ไร
อะไรเอ้ย สาวแต๋วฮ้อง
ล็อก ล็อกตัวนี้
ฮะ
ล็อกตัวนี้ สองป่อง
ล็อกไหน
ล็อกตัวนี้
นี่บ่
แม่น สองป่อง แล้วก็ยับไป
สองป่อง เพิ่นว่าอยู่นี่
โอ้ย
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นไปติด
ป่อง
แป๊บนึง
ระวังตะปูหักเด้อ สิ
ให้ลงแล้ว ลงแล้ว
ให้ลงมาแล้วบ่บัดนี้
โอ้ย
เออ
นี่เด้ แจนี่เด้
เอา นี่เอา หักแน่นี่
ก็
เออ
ยิงตะปู
ลง ลงบัดนี้
ลงแล้วบ่ บ่ได้
ลงแล้ว ขาสั้นแหละ
ขาสั้นบ่ขึ้นเทิงน่ะ
แม่น
ขาสั้นไหลๆ อยู่ติ
ตัวนั้นลงสิ
โอ้ย
นี่ นี่ บอลมือถือนี่แล้ว
ทางสาวแต๋วเพิ่น วันไหนเด้เพิ่น
วงเดีย
เพิ่มหมดแล้วนะ
น้องมอง
หาเบิ่งคักๆเด้อสาวแต๋วเด้อ
เป็นตัวกลาง
เบิ่งเขาต้องมาเดียวเบิ่งพี่จังฮู้สาวแต๋วเอ้ย
มิชิตาฮานี่
คือสิเบิดแล้วเนาะทางใน เรียบร้อยเนาะสาวแต๋วบัดนี้
ตัวนั้นได้สาวแต๋ววันนี้สาวแต๋ว นี่นั่นตัวนั้น หน่อยพี่เชิงพี่
เป็นยิงแล้วเหรอวะ
เชิงใกล้กับสาวพี่
เบิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเป็นพุทธมาพี่น้องเลย หลังคาบ้านสาวแต๋ว
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวบนไหนมันหัว
เนี่ยเล่นเธอบนใบเนี่ย เส้นบนกลาง เส้นบนกลาง เส้นตรงกลางเส้นกลางดีเลย
เพิ่นก็ไปบอกว่าบ่อนใด เพราะว่าเฮายืนอยู่ตารางพี่เพิ่นสิฮู้เพราะว่ามันแสงมันส่องแหละ บ่อนน่ะมันเป็นป่องแปงเด้ เออ
นี่ละ บ่เดียวไปละ
หาเบิ่งเนาะ กับบ่อนไหนเพิ่นยิงอันน็อตเบี้ยว คือสิเบิดแล้วแหละบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าก็เบิ่งทางนั้นก่อน
บัดนี้สิจ้างเนาะ
เรียบร้อยเนาะทางพอสร้างมานี่ ตู้ทางเทิง ยังแต่หัวมันไดบัดนี้
แต่ว่าวัดนี้ ใช้เวลาหล่นเติบอยู่แล้ว
ยังตัวนี้บัดนี้
เขาบ่รับนะไม่ครบ
ไม่เห็นบัดนะปวกขึ้นอยู่ได้บ่ไรเอ้ยนะ
ฮะ
ปวกขึ้นอยู่ได้นะ
ปวกขึ้นนะ
เออ
ไม่ได้ฟองนี่นะ
แม่น ข้อยไปซองเบิ่งอันมื้อกินข้าวอยู่หั่นโนดไม้ขึ้นทั้งพื้นปวกขึ้นทั้งพื้นนั่น
ไม้อ่อน
แม่น อยากคดได้พอสร้างให้ต่างเฮาบ่อันนั้นไว้นี่คดได้นะ
ไว้แบบนั้นก็คด
เฮ็ด
บ่แน่
ยากแน่เนาะ
ไอ้ขึ้นเทิงแน่เอาไม้ห้องหั่นห้องนี่
ไม้ห้องแนบคักๆเอ้ย
เคยมันสิกด
บาดเฮ็ดมันยากแน่เนาะ
เอง
คดคดตรงๆอยู่ เพราะว่าไม้มันอ่อนเด้เนาะ มันอ่อนไผ่
ไม้ยังบ่แห้ง
บัด
บ่แห้งแต่บัดนี้เพิ่นปาไว้
เองแล้วพันเต็มพอไว้ใหม่เนาะ เอาไว้บ่คักมันน่ะ
แม่น
ภาษาไปกินข้าวอยู่หั่นน่ะเบิ่งกับสาวแตวรถ
พอแล้วใช้กัน
พวกเห็นแล้ว กำลังคดกระลายโตเติบไปได้คดค่ะ
เออ
3-4 โตพุ่นไปจ้ะ
คนแล้วใหม่ๆ บ่เนี่ยไว้คักมา ดีดนะ
โน
เบิ่งกันเด้อบัด
เด้ บอกวันนั้นบ่
มันพูดเนาะน่ะปล่อย
เทบนนี้เทเยอะ
พูดปูน
เออเอาอะ
เทนี่ก็แม่นเรียบร้อยบาดนี้เนาะ
ให้กลอยชู
เอาให้เทเยอะมัน
เทก็ในเนาะ แปลงนะ
ตะเราจะวันนี้ วันนี้กูจะตักเทเลย
ได้ตาตรงนี้ โอ้ตรงนี้กูเทตักดอก
โอ้เทวินเทเยอะมัน
เทเทนี่แล้วก็เท
เอา
เทก่อนพูดเอาอะไรพูดเอากินเรา
อันนั้นบ่
ไป
เนื้อจะหยิบกัด โอ้ยลำนั่นเลยจังเลยจ่อเมา
ครับคือใส่ตัวนี้ ที่ว่าเฮ็ดบันไดสามขั้นนี้แรกก็แม่น แล้วตัวนั้นมัน
ตะดอกน้อยมันร้อนตะเป็นดอกเป็นดอก
ตัว
น่าจะจุก เรื่องจุกดอง
ได้ป่ะ ได้อ่ะ
ฮะชวนให้ว่า
โอ้โหให้ก็ชู
อ้าวเนี่ยเดี๋ยว ตะละ
เท
เคยตามเยอะกว่า เราที่ชั่วก็รอหันกว่า เอ็มมึงก็มาเอามึงปูนมึง
กำลังกรนเนาะ มัน ปรับให้มันเพียงกันบ่ทางพอสร้างมัน
เออ
เพียงกันแม่นถอกปูนได้แล้วบัดเนาะ
นั่น
แล้วตัวนี้น่ะมันไปโรงเรียนก่อนบ่บัดนี่
นั่น นี่พอ
โอ้ เฮ็ดโรงเรียนแล้วก็ จังได้มาดำเนินการตัวใดต่อพอสร้างบัดนี้
คือมาโบสนี่แหละแล้วก็
โอ้โบ
วัดต่อ
โดยโดยคือว่า
วัดก็ยังท่านโหคันมีสร้างก็เฮ็ดต่อ
อืม ลงได้อยู่บ่พอสร้างเอ้อบัดนี้
มานี่แหละ
<laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้ยัก
ปล่อยคานไปนี่แหละ
บ่ได้แล้วก็อยู่หันแล้ว
เนาะ
อยู่ทางแล้ว
ท่าอยู่แล้ว
ถ่ายมันบ่
ยังพดแล้วจะมา จัด ยังพดตกแล้วจะมานั่งเฝ้ารถ บ่ได้ย่อยเจ้าเฮ็ดเปียกรถ
ว่าที่อยู่จนฝนตกเท่าไหร่จังสิลงว่ะ
โอ้ย
ข้าวลงมาที่ยัง
อยู่ถ้าฝนตกฝนที่บ่สร้าง เอาน้ำไหลแล้วขึ้นลากขึ้นไปรถ
แล้วพาไปถึงนะฮะ
เจ็ดมัน
ยับปกติตกถึง
แล้ว
ก็บอกแอลจับไม่ดีเลยคนตี
มันบ่แม่นเขาจี้ได้คนตีนี่ เอาหับหน่อย
ครับเลย
ยัง
โตบงใหญ่เลยครับ
แล้วเนาะ
ไม่บอกว่า
เพิ่น
ช่องนั่นคือยังไงครับยัด
เพิ่นเอาหยังก็อุดทางพอสร้างน่ะ เป็นนั่นบ่เป็นโฟมบ่
โฮม
โฟมใส่กับน้ำมันบ่ เอาน้ำมันนั่นแอดซัง
เหนียวหักเลย
เหนียวคักบ่พอสร้าง โอ้ เอานี่มันอุดก็ได้เนาะอันนี้ บ่ถาบ่ได้ลำเนาะ
ยังเดียวเห็นอยู่
เอาละอีก
โอ้เพิ่นเอานี่ โฟมนี่ผมพี่น้องเอ้ย
พวกเราอยู่ตารางบ่ได้บอก
บ่มันอันนั้นแล้ว
เอาโฟม
เนี่ย ผมขาวมันก็เห็นเลย
อันนี้อุด
ของเขา
มันบรินามบ่
หักแล้ว
มันชอดบ่ชอดแล้ว
มันแดดมันคือมันส่อง
ถึกแดดแล้วมันก็ช่องเนี่ยตัวขาวมันคือเอาตัวดำ
โอ้ทุกมือเลยบอก เออทุกมือมันจะฝนตก
<laughs>
ตัวไอ้หับก็บ่หับมันติดมือโอ้ย
นักกระเป๋าบ่
มีแต่เงิน
มีแต่เจี้ย
เงินเต็มทง
มีแต่เจี้ยล้วน
เจีย เจียผู้ใหญ่
เจ้าผู้ใหญ่
เจียผู้ใหญ่ใจดีต้องให้ไว้
อืม ว่าไกลแล้ว
อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะบ่ให้
ยัง
ยังบ่ฮอดบ่ เนี่ยใกล้แล้ว ใกล้แล้วพอเบิ่งคักแล้ว
ยังบ่ทันฮอดดิ
เสียดาวเลย
เออ
มันบ่ให้ก็ไม่หัวเลยเนาะ
แม่น
เด้เห็นบ่
หัวเด้ฮะ
บ่ให้กับหัว มีอยู่สองอย่าง
ไม่มีเครื่องยาง
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางนี้ทางบ่อตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่อตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทางพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่อตาก็สิได้กลับมาสบายดีสบายดี